พี่คะ พี่คะ พี่ทำอะไรอยู่คะ
ดูคลิปแมมมอสครับ
พี่คะ พี่คะ พี่ช่วยรีวิวเรียวกะ2ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อยากดูเหรอ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่รีวิวให้ สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตามคำเรียกร้องของ 1,500 คนนะฮะ ก็คือจะรีวิวเรียวกะ 2 นะฮะ เป็นตระกูล Thruster โอเคฮะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่พัฒนามาจากเรียวกะ 1 ก็จะเป็นเรียวกะ 2 เป็นลายมังกรเหมือนกันนะ แต่ที่ผมรู้สึกว่าดีไซน์ข้างนอกมันสวยดีก็คือ มันจะไม่มีโลโก้วิกเตอร์ละ มันจะเป็นแบบลายมังกรเขี้ยวมังกรแทนนะฮะ วัสดุทุกอย่างเหมือนกับเรียวกะ 1 เลยนะ แต่วัสดุที่เขาใส่เพิ่มขึ้นมาก็คือมี free core เข้ามาฮะ free core ก็คือเป็นด้ามพลาสติก แล้วก็ก้านที่เขาใส่มาคือก้าน WEH 2.0 นะฮะ WEH 2.0 ช่วยอะไรฮะ เป็นนวัตกรรมที่ให้ก้านตีกับลูกได้เร็วและแม่นยำมากขึ้น ที่เหลือก็เหมือนกับตัวหนึ่งทุกอย่าง แต่ที่เพิ่มมาก็คือราคานะฮะ เดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยฮะ เรียวกะตัวแรกราคา 4,400 บาท เรียวกะตัวที่ 2 ราคา 5,590 บาท ซึ่งเรียวกะตัวที่ 2 เนี่ยก็จะบวกมาอีก 1,100 บาทเนาะก็ค่า free core ค่าก้าน ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะเพราะดีไซน์อะผมรู้สึกว่าตอนที่มันเป็นสีม่วงอะดูดุ ดูดันและขึ้นเอ็นสีม่วงนะดูสง่ามากครับปกติเอ็นสีม่วงจะขายยากมาก แต่พอกับตัวเนี้ยเอ็นสีม่วงกับขายดีมากๆนะตัวนี้ก็มีทั้ง 2 น้ำหนักนะ 3U กับ 4U นะฮะขึ้นได้อยู่ที่ 31 ปอนด์ 3U ก็ขึ้นได้อยู่ที่ 32 ปอนด์นะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงตัวเลขมีอะไรบ้างนะฮะต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เอาตัว 3U ไปตีนะพอ 3U อ่ะมันมาล็อตเดียวแล้วมันหมดแล้ว ตอนนี้จะเป็นตัว 4U ผมวัดค่า 4U ให้นะ แต่ค่า 3U ก็คงจะเป็นค่าเดียวกับค่าเรียวกะ1อะเรียวกะ 4U เนี่ยค่า swing weight อยู่ที่ 84.5 นะฮะ ไม่ได้สูงมากนะ น้ำหนักอยู่ที่ 84.2 กรัม ก็ถือว่าไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ น้ำหนักหัวอยู่ที่ 300 ก็กำลังดีกลางๆ ตัวเก่าจะหนักกว่านี้นะ ก้านอยู่ที่ 6.5 ฮะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมทุกอย่าง พรีเซนเตอร์ก็จะเป็นหลี่ซื่อเจียนะฮะ มาใช้ตัวนี้ก็ตกรอบแชมป์โลกเลย <laughs> ไม่รู้เพราะเปลี่ยนไม้ไม่ชินหรือเปล่านะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูตอนที่ผมตีกันนะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่าลูกตบอะครับ เคยลองเรียวกะหนึ่งเรียวกะหนึ่งอะคือมันได้ความดิบความเถื่อนความระห่ำพอมันเป็นด้ามไม้อะมันรู้สึกว่ามันดิบมันเถื่อนกว่า แต่พอเป็นด้าม free core มันกลับกลายเป็นตบแล้วนุ่มแทนมันเสียความเป็นสัตว์ป่าออกไปอะมันกลับกลายเป็นเสือในกรงมากกว่าเสือในป่าโอเค น่าจะประมาณนั้นอะผมรู้สึกว่าลูกตบอะมันตบได้แต่มันตบไม่มันอะตบดีแหละ แต่รู้สึกว่ามันแค่มันตบไม่มันตบไม่ดุแค่นั้นเองฮะคนอื่นก็ไม่รู้เป็นยังไงแต่ feel ผมเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนลูก control นะการวางลูกผมว่ามัน control ได้ดีขึ้น อาจจะเรื่องก้านด้วยนะ มันทำให้รู้สึกว่ามัน control และวางได้ดี ไอ้ก้าน 2.0 เขาเนี่ยแต่มันก็ขาดความเป็นสัตว์ป่าออกไปอะลูก control มันก็เลยรู้สึกแบบว่ามันตีง่ายอะผมรู้สึกมันตีง่ายเกินไปอะแค่นั้นเองฮะแต่ถามว่า control ทำได้ไหมทำได้ดีฮะส่วนลูก speed พอมันเป็นก้านแบบเนี้ยโอเคมันเร็วขึ้นฮะแต่ด้วยความที่หัวไม้อะมันไม่ใช่ frame ตัดอากาศมันกลายเป็น frame power block แทนลูกเร็วอ่ะมันก็อาจจะไม่ work เหมือนสาย speed เท่าไหร่นะแต่ถามว่าดาดได้ไหมก็ดาดได้ฮะดาดได้พอสมควรฮะแต่ว่าสำหรับผมถามว่าชอบไม้นี้ไหมส่วนตัวแล้วก็โอเคนะไม่ได้ถึงกับแย่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับชอบนะตัวเนี้ยบุกได้ดีฮะแนวรับก็รับได้ดีเหมือนกันเพราะก้านมันเร่งออกไปมันเหมือนไม้ออลาวไปกึ่งบุกนะถ้าใครไปหวังแบบเร็วเล่นหน้าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะแต่อย่างที่ผมบอกไว้ในตอนแรกอะคือมันขาดความเป็นสัตว์ร้ายไปมันกลับกลายมาเป็นสัตว์ในสวนสัตว์แทนที่มันไม่ดุไม่ดันมันเป็นไม้ที่ไม่ดุดันอะตัวเนี้ยในราคา 5,590 ถามว่าแพงไหมเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปมันใส่เทคโนโลยีให้มากขึ้นแน่นอนฮะมันก็ต้องพัฒนาให้มากขึ้นราคามันก็ต้องสูงขึ้นตามกาลและเวลานะตัวนี้ผมถือว่าไม่แพงฮะ 5,590 แถม เอ็น แถม grip แถมซองแล้วก็ส่งฟรีไม้ตัวนี้เหมาะกับใครคำว่าเป็น thruster อ่ะมันต้องเหมาะกับพวกบุกแน่ๆอย่างที่บอกแรงมันต้องมีพอสมควรนะที่จะใช้ไม้นี้ได้ไม่ใช่คุณแบบว่าอ่อนแอกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงแล้วไปใช้ไม้บุกแบบนี้พอไม้บุกแบบนี้ถือว่าโหดพอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามันใช้แรงเยอะกินแรงครับเหมือนรถที่กินน้ำมันอ่ะตัวนี้ถือว่ากินน้ำมันพอสมควรแต่ถ้าใครแรงเหลือโอเคอาจจะเหมาะสมกับคุณสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็มีทาง Shopee Lazada Line Add และก็เพจนะฮะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเนาะก็สำหรับใครที่มาร้านนะฮะผมร้านเปิด 10 โมงครึ่งปิด 5 ทุ่มครึ่งนะฮะ ร้านอยู่ที่รามอินทรา31 แยก 6 อยู่ตรงข้ามกับคอร์ตทัมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าจะเข้ามาร้านรบกวนโทรมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ฮะ ร้านเรามีเครื่อง swing weight แล้วสามารถมาวัดไม้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ หรือถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ ก็สามารถรูดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ อยากจะสนับสนุนผมก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะฮะผม วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ